อันที่หนึ่งนะครับนี่อันนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือเวลาเราซื้อประกันสมมุติเราซื้อวันที่1มกราคมจริงๆ1มกราไม่5มกราแล้วกันวันที่1มกราทุกบริษัทส่วนใหญ่ปิดกันอยู่เนาะวันที่5มกราคมเราซื้อวันแรกนะวันที่5มกราคม ปีหน้า พี่ลิงว่าพี่ลิงจะต้องจ่ายเบี้ยวันที่เท่าไหร่
เออก็คงครบรอบดีลของปีครับปลายปลายธันวามั้ง นะครับ
เขาอ่ะบริษัทประกันอ่ะเขาให้เราจ่ายได้ถึงวันที่5กุมภานะ
อ๋อโอเคโอเคขยายเวลา
เลทได้มากสุด 30วัน
ครับครับ
เขาให้เราเลทที่สุด30วันโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไม่มีดอกเบี้ยไม่คิดอะไรทั้งสิ้น
ครับ
อันนี้คือเขา
อันนี้ไม่มีใครรู้นะอันนี้พูดจริงๆขนาด Finstreet เนี่ยที่ทำเรื่องข้อมูลที่ให้ตรงนี้ก็เป็นความรู้ใหม่คือข้อแรกที่เขาเยียวยาก็คือว่าขยายเวลาในการที่ชำระเบี้ยประกันให้นะครับ
ครับ ครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่ เวลาที่มีโควิดนะ เวลาธรรมดาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อเรื่อง อ๋อโอเค ครับ
แต่พอมีโควิดปั๊บ นะพอมีโควิดปั๊บเขาขยายให้ถึงสิ้นเดือนมิถุนา
ก็
ในเคสที่ก่อนหน้านี้มาประมาณ3เดือนส่วนใหญ่ประมาณ3เดือน
ถ้าเกิดว่า โอเคบางคนอาจจะไม่ได้ซื้อต้นปีเหมือนอย่างที่พี่อิดบอกแต่คือบวกไปอีกสัก3เดือนที่
ใช่
ให้เลทได้ว่างั้นนะครับ
ครับครับตอนนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเขาเขียนเป็นวันที่เนาะได้มากที่สุดจนถึงวันที่30มิถุนา
ครับ ครับ
ในช่วงนี้เพราะว่าเขามองสมัยก่อนตอนนั้นเราต้องย้อนเวลากลับเนาะอันนี้ตอนนั้นมันคือช่วงเวลาเดือนกุมภาที่เราเริ่มมีพรกฉุกเฉินในพวกนี้นะครับ
อ๋อ โอเค ครับ ครับ
มันเขาก็เลยบอกว่าให้ขยายได้จนถึงเดือนมิถุนา
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็หลายๆคนก็ไม่ต้องรีบจ่ายถ้าเกิดว่าไม่มีเงินนะครับแต่ถ้ามีก็จ่ายเถอะนะก็ทุกคนก็ต้องทำมาหากินนะบริษัทประกันก็ต้องทำมาหากิน
โอ ครับ ครับ
นะครับอันนั้นคืออันแรกสุดเลยนะครับก็คือไอ้ระยะเวลาเนี่ยที่เขาเพิ่มระยะเวลาตรงนี้ให้
ใช่ใช่ ครับ
นะครับแล้วแต่ละบริษัทเนี่ยต้องไปคุยเนาะว่าเขาอาจจะมีเพิ่มให้พิเศษมากกว่านี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้อันที่หนึ่งเนาะอันที่สองก็ค่อยบอกว่าจะไปเปลี่ยนจากรายปีให้เป็นรายเดือน
อืม ครับ อ่า
จริงๆมันเปลี่ยนได้หมดนะรายปีราย6เดือนราย
ทำได้ ครับ
quarter รายไตรมาสหรือว่ารายเดือนเปลี่ยนได้หมด
ครับอืม
อันนี้ผมต้อง clarify นิดนึงเวลาเปลี่ยนเบี้ยมันจะเพิ่มนิดนึง
อืม
ประมาณ 7% เป็นค่าดอกเบี้ย
ครับครับ
แต่ถามว่าคุ้มไหมกับการที่เราไม่ต้องทิ้งไอ้ประกันตัวนี้ไปมันก็คุ้มนะ แล้วเราก็คงไม่ได้คิดว่าเราจะจ่ายไอ้ตรงนี้แบบนี้ไปตลอดไปนะครับ
อืม ครับ
อันนั้นอันที่สองเนาะ อันที่สาม ไม่มีตังค์จริง
ครับ
ๆแล้วก็ อันนี้ต้องชั่งนะครับ โดยเฉพาะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบที่มีประกันสุขภาพด้วยเนี่ย ต้องชั่งเลยว่า ถ้าเราบอกว่าต่อไปนี้ฉันจะเข้าโรงพยาบาลรัฐอย่างเดียวละแล้วฉันจะไปเอาบัตรทองละหรือฉันจะไปใช้ประกันสังคมอย่างเดียวฉันจะไม่ใช้ประกันสุขภาพของรัฐแล้วไอ้ของ ประกันชีวิตประกันภัยแล้ว
ครับ
แล้วเราจะทิ้งตัวนั้น ค่อยไปสิ่งที่เรียกว่าเราสามารถที่จะเวนคืนกรมธรรม์ได้ก็เอาเงินสดออกมา
อืม อืม
นะครับเอาเงินสดออกมาก็เขาก็ให้เงินสดออกมาเลยแต่ส่วนใหญ่อะได้มาเอาแบบคร่าวๆนะ 70-90% ของเงินที่เราจ่ายเขาไปทั้งหมด ว่าง่ายๆว่าขาดทุนอะ
เหรอครับคิดง่ายๆสำหรับคนที่ เรียกว่าอาจจะไม่ไหวหรืออาจจะอยากจะต้องเลือกวิธีนั้นในการที่จะ สิ้นสุด นะสิ้นสุดการคุ้มครองไปก่อนหรือว่าเรียกว่าเวนคืนประกันใช่ไหมครับที่อิดบอก
อืม อืม
โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่า บวกกันตั้งแต่วันแรกเราจ่ายวันแรกเราจ่ายไปทั้งหมด 40,000 บาทแล้วพี่อิดบอกว่า
ครับ
เงินที่เราได้คืนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือจะประมาณ70ถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
70-90% ราวๆนั้น
70ถึง 90%ก็คือขาดทุน
ขาดทุนส่วนใหญ่ขาดทุนหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำ
นะครับ